สวัสดีค่ะ มาพบกับการอธิบายใบงาน วิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป.2 นะคะ ใบงานสัปดาห์นี้นะคะ เป็นใบงานสัปดาห์ที่ 11 นะคะ ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนาะ ครั้งที่แล้วยังจำได้ไหมเราเรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้าง ครั้งที่แล้วเนี่ย อันนี้ใช่ไหมคะ ครูเนี่ยก็จะให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกใช่ไหม ในข้อที่เป็นปัจจัยใช่ไหมคะ ปัจจัยและสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของพืชนะคะ แล้วก็ให้นำ ถ้าสมมติว่าอันไหนเป็นปัจจัยแล้วหรือว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพืชเนี่ย ก็ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ ให้มันทำไมคะ ให้มันสอดคล้องกับข้อความนะคะ ยังจำได้ไหมปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช มีอะไรบ้าง ลองมาทบทวนกันก่อน ปัจจัยก็มีอยู่กี่อย่างคะ ที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้ว ปัจจัยจะมีอยู่ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือมีน้ำนะคะ แสงนะคะ อะไรอีก อากาศ ดิน และก็อุณหภูมินะคะ ยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละปัจจัยเนี่ย มันก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะ ที่จะทำให้ ทำไมคะ ทำให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตแล้วก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยนะคะ ของใบงานสัปดาห์ที่ 10 กันนะคะ คิดว่าน่าจะมีนักเรียนทำกันมาบางส่วนแล้วนะคะ ใบงานสัปดาห์ที่ 10 เรามาเฉลยไปพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูลบของสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่ 10 นะคะ ใบงานนี้ อันแรกเขาบอกว่ากระแสลม นักเรียนคิดว่ากระแสลมเป็นสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืชไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ใช่ นักเรียนก็ไม่ใช่นะคะ กากบาทผิดไปเลยนะคะ น้ำใช่ไหม จากเมื่อกี้ น้ำใช่ นักเรียนก็ติ๊กถูก ต่อมาอากาศใช่ไหมคะ อากาศใช่นะคะ ความเย็นใช่ไหม ไม่ใช่ นักเรียนก็กากบาททิ้งไป ส่วนข้อ 5 ธาตุอาหารใช่ไหมคะ ธาตุอาหารใช่ ติ๊กถูก แสงแดด แสงแดดก็ใช่นะคะ ทีนี้เรามาโยงเส้นกันบ้าง น้ำเนี่ยมันมีส่วนช่วยอะไรบ้างคะ ช่วยทำให้ พืชสามารถทำไมคะรับธาตุอาหาร จากดินได้นะคะเพราะว่า ถ้าไม่มีน้ำเนี่ยพืชก็จะไม่สามารถดูดธาตุอาหารในดินได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องรดน้ำต้นไม้นะคะเพื่อที่อะไรเพื่อที่น้ำเนี่ยจะไปละลายธาตุอาหารที่อยู่ในดินแล้วก็สามารถดูดขึ้นมายัง อะไรคะยังพืชได้นะคะพืชสามารถดูดขึ้นมาเพื่อทำไมคะหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะคะส่วนข้อที่ ต่อมาอากาศอากาศเป็นอากาศคืออะไรได้บ้าง อากาศนะคะก็คือ อากาศนะคะก็คือตรงนี้นะคะก็คือทำให้พืชได้รับออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในอากาศก็จะมีแก๊สต่างๆมากมายนะคะ จะมีแก๊สที่ พืชต้องการเนี่ยก็คือแก๊ส ออกซิเจนแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ส่วน ความเย็นไม่ใช่นะคะเราก็ไม่ต้องไปโยงเส้นมันส่วนธาตุอาหารก็คือ ทำไมคะทำให้พืชได้รับ ทำให้พืชได้รับธาตุ สารอาหารชนิดต่างๆนะคะส่วนอันสุดท้ายแสงแดดก็สามารถ ทำให้พืชเนี่ยสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ นี่นะคะก็เป็นเฉลยนะคะของสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนาะ มีใครทำถูกกันบ้าง น่าจะมีการทำถูกเยอะอยู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูในหัวข้อถัดไป ของการเรียนการสอนสัปดาห์นี้บ้างเราเรียนเกี่ยวกับ ปัจจัยไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อมันมีปัจจัยในการเจริญเติบโตแล้ว พืชก็สามารถเจริญเติบโตแล้ว เราที่เป็นมนุษย์นะคะเราก็สามารถ ทำไมคะ สามารถ ดูแลนะคะ ซึ่งพืชในท้องถิ่นของเราเนี่ยมันก็จะมีหลายชนิดใช่ไหมคะทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไม่ ทั้งมีประโยชน์นะคะต่อมนุษย์และก็ทำไมคะแล้วก็สัตว์นะคะ พืชเนี่ยก็ต้องได้รับการดูแลเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างนักเรียนปลูกพืชสวนครัวใช่ไหมนักเรียนมีการรดน้ำไหมคะถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ในช่วงหน้าฝนไม่มีฝนตกนักเรียนก็ต้องทำไมคะ รดน้ำนอกจากรดน้ำแล้วเนี่ย นักเรียนทำอะไรดี รดน้ำแล้วก็พรวน รดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะ อันนี้เราจะมาบอกวิธีในการดูแลพืชนะคะ มีวิธีในการดูแลพืชก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกันก็คือพรวนดินนะคะ พรวนดินเนี่ยก็จะช่วยให้ดินร่วนซุยนะคะ อากาศและน้ำซึมผ่านได้ดีนะคะ และรากเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้ดี ข้อที่2นะคะ การกำจัดศัตรูพืช เช่นแมลงหรือวัชพืช ซึ่งคือพืชต่างๆที่ไม่ต้องการ เช่นหญ้านะคะ กำจัดศัตรูพืชนะคะ ก็อย่างเช่นแมลงนะคะ วัชพืชก็คือหญ้าที่มันขึ้นอยู่รอบๆพืชที่เราปลูกนะคะ แล้วเราไม่ต้องการเราก็ถอนหญ้าออกไปนะคะ ส่วนข้อที่3 การใส่ปุ๋ยเป็นครั้งคราวจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะคะ บางพื้นที่นะคะ บางดินบางชนิดอาจจะไม่มีสารอาหารเพียงพอใช่ไหมคะ หรือว่า เราต้องการสารอาหารบางอย่างที่มันไม่มีอยู่ในดิน เราก็สามารถใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับพืชได้นะคะ ทีนี้มาดูใบงานของสัปดาห์นี้บ้าง สัปดาห์นี้นะคะ ใบงานที่10นะคะ ก็คือสิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของพืช ยังอยู่ในหัวข้อนี้นะคะ ซึ่ง ในสัปดาห์นี้เนี่ย ครูนะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ควรปฏิบัติ และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ควรปฏิบัติในการดูแลรักษาพืช นักเรียนน่าจะรู้วิธีดูแลรักษาพืชมาคร่าวๆแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเนี่ย ยังไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่เข้าใจหรือว่า ยังสับสนอยู่นะคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิป หรือว่าเปิดในหนังสือประกอบตามครูไปด้วยได้นะคะ ย้อนกลับไปดูเนื้อหาเมื่อกี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ ถอนวัชพืชควรหรือไม่ควรคะ ควรปฏิบัติไหมเมื่อกี้ควรปฏิบัตินักเรียนก็ติ๊กถูกนะคะ รดน้ำต้นไม้ให้พืชทุกชนิดมากๆ เนื่องจากอากาศร้อน อันนี้ควรทำหรือไม่ควรทำนะ ถ้านักเรียนคิดว่า ไม่ควรทำหรือควรทำ ครูคิดว่าไม่ควรทำครูก็จะกากบาทนะคะ ส่วนข้อ3 พรวนดินแรงๆดินจะร่วนซุย อันนี้ใช่หรือเปล่า ถ้าพรวนดินเละเกินไปอาจจะทำให้ทำไมคะ เกิดความเสียหายกับรากพืชได้ใช่ไหม อันนี้ครูคิดว่าผิดนะคะ ส่วนข้อ4 ข้อ5 ข้อ6เนี่ย นักเรียนก็ลองไปทำกันเองนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายๆ ถ้าเรา เรียนรู้จากอะไรคะ วิธีการดูแลรักษาพืชเมื่อกี้มาแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับการอธิบายใบงานของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ